เอฟ ซี นี่ก็คือบรรยากาศนะครับที่บ้านกกอกเนี่ย
ชายสามหญิงสามเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลา
วันนี้ผมเจอตัวจริงเสียงจริงนะครับ เนี่ย
นะครับ
ตัวจริงเสียงจริง เอ่อ ปู่มหามุนีครับ Channel นะครับ
อ่า สีเขียวมาเลยครับสีเขียวมาเลย
มาทางนี้ก็เป็นป้าจำลองนะครับ
เปลี่ยนตัวได้ตลอดเชิญพี่ดู
ป้าจำลองสหายลุงพลนะครับ
ไม่พ้นไม่พ้น
ป้าจำลองอยู่สีแดงเหรอครับวันนี้
สีแดง
สีแดงเหรอครับป้าจำลอง
อ่าวอลเลย์บอลนะครับ
ชุดก็สีแดงเนาะ
เราจะแข่งกันหนึ่งเซต
ป้าจำลองผมถามหน่อยใช้ครีมอะไรหน้าเด้งหน้าสวยจังเลยนี่
ใครถึง
อ๋อใช้ครีม
ยี่สิบเอ็ดก่อนชนะ
ทีพีสกิน
นะครับ
อ๋อ
เป็นไงสบายดีบ่
สบายดีครับสบายดี
ใครถึงยี่สิบเอ็ดก่อนชนะมามาลงเลย
ว่าแต่งเพลงให้ย่ายจากเธอเขาบอก
<laughs> แต่งแต่งเดี๋ยวจะส่งมาให้
เออเดี๋ยวแนะนำต้นอ้อนี่
ต้นอ้อ
อ่านักกีฬาสีเขียว
อ๋อ เดี๋ยวจะ โอ้ป้าจำลองจะพามาดูต้นอ้อนะครับ
มาเลยมาเลยเรียงแถวเลยค
อ่า
ต้นอ้อครับ
รับเรียงแถวเลย
สโน
อ่ามาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเชิญครับ
โตโต้สโนแย้มครับ
นักกีฬาสีเขียว นะครับ
อ่า
สีแดงสีแดงมาสีแดง
โตโต้สโนแย้มก็แต่งเพลงให้บ้านกกอกหลายเพลงหลายเพลง
อันนี้บอนโนลีอาค่ะ
อ่า
สวัสดีคร
อันันั้นก็ต้าลีอา
บ สวัสดีครับ เคยได้ยินชื่อครับ เคยได้ยินชื่อ
ลืมตัว
เคยได้ยินชื่อ สวัสดีครับ อันนี้ก็คนสวยของบ้านกกอกนะครับ
แม่จันหอมเนาะ
แม่จันหอม
ก็ไปจนได้
ตั้งแต่ตั้งแต่
อุตส่าห์ดึง
ครับ
ลุงไม่มีผาเนาะเราคบกันเนาะ
ไว้แล้วสัก
ครับตั้งแต่ไม่มีอะไร
มานั่งร้อง
กีฬา
เลยเนาะ
เพลง
วอลเลย์บอลนะครับ
ครับ
นั่งร้องเพลงนอนลมหนาว
สีแดง สามคน เดี๋ยว
อืม ครับ
เดี๋ยวให้
ค่อยก็คิดถึงเจ้าเสมอเด้อบ่เคยเปลี่ยนแปลง
คิดถึงอยู่เนาะ
เดี๋ยว
ใด
คิดถึงอยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อน
คิดถึง
<laughs> เพลงป้าจำลองก็จะ
ผู้
เอ่อ เร็วๆนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อ้อมา
เร็วๆนี้
พอส่งเนื้อมาให้เดี๋ยวให้อ้อเขาฝึกให้
ครับ อ๋อ
เพราะว่าแม่อยู่กับอ้ออยู่
ครับ อืม
จริงสมัยนั้นแม่ก็ไม่มีบ้านมีช่อง
เออเออเรียกกรรมการประชุมก่อนเฮ้ยเฮ้ย
อ
ตอนนี้
กรรมกา
ืม
ก็เข้าไปดูบ้านแม่เด้อ
รเฮ้ย
ครับ
แม่ก็พยายาม
เฮ้ยกรรมการเฮ้ยมา
โอ้ยสุดยอดเลย
มาประชุม
สุดยอดเลย
มาประชุมกรรมการกรรมการเฮ้ยเฮ้ยมาประชุมเฮ้ยกรรมการมา
เห็นอยู่บ่ ยายถ่ายให้เบิ่งนะเห็นอยู่บ่
ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยจำลอง
เออมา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 
ครับ
เจ้าต้องเข้าไปเบิ่งแม่
อ่าขออนุญาตนะ
คอย
หัวหน้า
เนี่ย
ยังเข้าไปเบิ่งเจ้าอยู่
ทีมครับดูดูทีมของตัวเองไปก่อน
<laughs> ขอบคุณครับป้าจำลอง
เออคอยก็ไปเบิ่งว่าเจ้าอยู่สีใดเชียงใหม่
เนี่ยป้าจำลองก็เป็นหนึ่งในเอฟซี
ชำรุด
อยู่สีใดน่ะคอยก็เข้าไปเบิ่ง
มันมีคนหนึ่งเสื้อสีขาวๆอ่ะสีขาวๆอยู่
<laughs> ตัวตัวขึ้นไปอยู่ไก่เถอะเนาะเนี่ยเนาะครับป้าจำลอง
นะรู้นะว่าต้องเป่ายังไงนะ
ภูอันเนี้ยภูที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยเขาเรียกภูอะไรครับป้าจำลอง
เออ รู้ใช่ไหมว่าต้องเป่ายังไง
เนี่ยภูเนี่ย
โอ้อันนี้นะภู
เราต้องเป่ายังไงครับ
ครับ
ภูเหล็กไฟ
อันนี้ภูเหล็กไฟเหรอครับ
จ้านี่นี่นี่ที่ยายชี้ปะเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือภูเหล็กไฟ
อันนี้นะภูประพัง
ภูอะไรนะครับ
อ่าเรายังยืนยันว่าเราเป็นกลาง
ภูป่าพัง
ภูป่าพาง
นะครับเรายังยืนยันว่าเราจะเป็นกลาง
ภูป่าพัง
อ๋อ ภูป่าพาง
ใดๆก็ตาม
อันนั้นก็ภูเทิงหัว
ถ้าลงเป่า
ภูเทิงหัว
เออบ้านกวน
อ๋อ
ถ้าออกเป่า
บุญอันอันตรงนู้นก็ภูสาร
คนบุญ
ถ้าลงเป่า
อันนั้นก็ภูผาแอก
อ๋อ
ถ้าสีเขียว
นี่
ภูผา
ตีออก
ภูผาแอก
แอก
ต้องเป่าลง
จะ จะมาตรงนี้
โอเค
อ๋อจะมา
จากนู้น
ตามนั้น
ถึงตรงนี้
มานี่
ครับ
แล้วไปนู้นก็ภูหลวง
โอเคนะ
ภูหลวง
อยู่เป็น นะเออ
แล้วตรง
โอเค
อ๋อ
ไปนู้นก็ภูกระโลดเนาะ
เดี๋ยวดูนักกีฬา
ภูอะไรนะครับ
นักกีฬาสีเขียวผู้ชายหนึ่ง
ภูกระโลด
ภูกะโล้นเนาะ
คน
โอ้
สีเขียว
ครับ
มันอยู่ในถัง
อ่า